สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะฮะ ก็ จะสิ้นปีแล้วอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะปีใหม่แล้วใครที่กำลังมองหารถนะครับเผื่อยังไม่เห็นเนาะแต่ถ้าใครดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่ามารีวิวใหม่นะครับ คันนี้เป็น Honda City 1.5 SV นะฮะเกียร์ออโต้รุ่นท็อปปี 2013 นะฮะ สีขาวสวยๆเลยนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนที่กดติดตามแต่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีรุ่นนี้อยู่ด้วยนะครับ ต้องกดรูปเครื่องหมายกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆลงมาไปเนี่ยนะมันจะแจ้งพี่ทันทีเลยนะครับ ถ้าใครกดรูปเครื่องหมายรับการแจ้งเตือนนะกดรูปกระดิ่งนะครับ อ่ะมาดูกัน นะ ก็ออกรถภายในเดือนนี้ก็ยัง ได้รับน้ำมันเต็มถังนะครับ วันรับรถนะครับ ไม่ว่าจะซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ได้หมดเลยนะฮะถ้ามีคันเก่าเอามา turn ก็ได้นะครับ รับหมดเลยต่างจังหวัดได้หมดนะครับ เช็คราคาเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก็อย่างน้อยรถคันที่จะ turn นะครับ เช่นค่างวด อย่างน้อยให้ผ่อนเกินครึ่งหนึ่งมานะครับ สมมุติว่าจัด6ปีผ่อนอย่างน้อย4ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ อ่ะอันนี้นะฮะ Honda City นะครับ 1.5 SV เกียร์ออโต้รุ่นท็อปนะครับ ปี 2013 นะ ราคาอยู่ 345,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ตกค่างวดอยู่ที่ 6,819 บาท 6,819 บาทนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ประวัติดีไม่เคยชนนะครับ น็อตก็ไม่เคยแกะนะครับ พร้อมออปชั่นนะครับ มาเพียบเลย นะมาพร้อมล้ออัลลอยขอบ 16 นะครับ แล้วก็ยางใหม่เลย 4 เส้นนะครับ มันแคบต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าพี่ไม่เห็นไม่ชัดอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วย อ่ะโอเคนะฮะ ก็สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ ไฟตัดหมอกครบ รถสวยครับนะฮะ กระจังหน้านะครับ โครเมียมนะฮะนี่ สวยงามนะฮะ ลองเข้ามาดูได้สีขาวหรือ สีส้มก็มีเอ้ยไม่ใช่สีส้มสีแดงนะวีออสอะไรมีหมดนะครับ ส่วนใหญ่สีขาวเยอะนะครับ นะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเห็นชัดอยู่ อ่ะโอเคนะฮะก็ ติดฟิล์มดำกันสาดนะกระจกไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ กระจก มองข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะครับภายในสีดำพร้อมเบาะหนังนะกระจกทำงานได้ดีนะลื่นสมบูรณ์ นะฮะ เสาร์อาทิตย์นี้ร้านเปิดนะครับ หรือว่าใครจะมาเกิน หลังจาก5 โมงเย็นก็รบกวนโทรนัดนิดนึงโทรแจ้งนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ เล่มคู่มือ นะอยู่นี่นะฮะ อ่ะโอเคครับ สวยงามนะเบาะน่านั่งน่าขับนะครับ เบาะหนังด้วย ดูดีมากนะครับ นะฮะ โอเคนะ ฝั่งนี้ติดเสานะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวไปเปิดฝั่งโน้นให้ดู นะ น้ำมันฝาถังน้ำมันนี่ก็เปิดได้เลยนะครับเติมได้ถึง E20 คันนี้ได้ดิสเบรก4ล้อนะฮะ ABS ครบนะครับนี่ สวยงามครับล้อเดิมก็สวย นะฮะขับเดิมๆมาพร้อมสเกิร์ตรอบคันก็สวยแล้ว นะครับหรือจะไป อย่างนี้ก็โอเคแล้วแหละนะฮะหรือว่าใส่สปอยเลอร์อีกนิดนึงนะเสริมมาอีกนิดหน่อยก็ได้นะครับ เหมือนอเมร่าก็รุ่นท็อปก็มีนะครับมาเลือกเอาได้เลย นะด้านหลังในเซ็นเซอร์2จุดนะพร้อมคิ้วท้ายโครเมียมนะครับ อ่ะโอเคฮะมาดูฝั่งนี้ อากาศร้อนใช้ได้นะครับ รู้สึกแอร์ถึงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็กระจกลงสุดนะครับแต่ฝั่งโน้นติดต้องขออภัยด้วยนะ มันติดเสานะครับเดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งคนขับให้นะฮะ อึ๊บเดี๋ยวเข้ามา เบาะ ตรงนี้ วางแก้วน้ำนะเท้าแขนได้นะครับ โอเคแล้วก็เบาะ พับได้นะครับนี่ ผมเห็นตัวนี้ นะครับ Honda เขาออกแบบดีมาก ปรับนี่นะฮะเวลามีของเนี่ยฝั่งนู้นก็พับได้ฮะเราเลือกพับได้เลย60 40นะครับ ถ้ามา2คนนั่งฝั่งนู้นนะก็พับฝั่งนี้ได้สมมติมีของยาวๆมีทีวีจอใหญ่ๆนะครับก็สามารถ สอดเข้ามาพับเบาะสอดได้นะครับขนของได้อีกเยอะ นะฮะโอเคเนาะ อ่ะไปดูห้องเครื่องกันครับผม ห้องสัมภาระด้านท้ายนี้ก็รู้สึกกว้างมากนะครับกว้างจริงๆนี่ใส่ของได้เยอะมันสะท้อนแสงเนาะ ไฟตรงนี้ติดนะครับนี่ แสงมันไม่ได้นะครับ ก็มียางอะไหล่นะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ นะถุงกุญแจแม่แรงอยู่ครบนะครับ ตามนี้เนาะ ผ่านมาไงก็ลองแวะเข้ามาดูได้นะครับร้านอยู่ลำลูกกาคลอง1นะเลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านอยู่ทางซ้ายมือชื่อร้านทาวิตออโต้คาร์นะครับ เปิดตั้งแต่9โมงจริงๆเปิด8โมงครึ่งนะฮะแต่ว่าแนะนำให้มาสัก10โมง11โมง <laughs> นะหรือจะมาเช้า ก็แจ้งได้หรือว่ามาหลังจาก5โมงเย็นก็โทรนัดกันนะครับพี่นะมาดูได้หมดนะครับทุ่ม2ทุ่มก็ได้นะครับแต่โทรแจ้งโทรนัดกันนิดนึง confirm กัน นะ ก็น็อตไม่เคยแกะนะครับนี่ แต่ว่ามีฝุ่นนะครับเดี๋ยววันรับรถเนี่ยล้างพ่นเคลือบให้อย่างดีนะ อ่ะนี่ฮะเป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะเติมน้ำมัน E20 ได้ประหยัดนะครับ ก็เหมือน เมื่อวานแฟนผมส่งข้อมูลเกี่ยวกับเครดิตบูโรให้ดูนะครับเราสามารถไปเช็คได้ที่ไปรษณีย์นะเหมือนจะเช็คฟรีได้ด้วยนะครับไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะแต่ลองดูนะครับใครที่อยากรู้ว่าเครดิตบูโรของตัวเองเป็นยังไงบ้างนะครับ เหมือนจะตรวจสอบที่ไปรษณีย์ได้นะไปรษณีย์ไทยเลยนะครับ เหมือนจะ ฟรีด้วยนะเท่าที่ผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่าเห็นข้อมูลเมื่อวานอ่ะเหมือนจะเป็นใบเสร็จ สลิปอ่ะ เหมือนใบบินใบเสร็จเงินอ่ะ เวลาซื้อของยาวๆมันจะแจ้งนะครับ ได้ทันที นะครับเห็นแฟนส่งมาให้ผมดูเมื่อวานนะครับใครผ่านไปไปรษณีย์ก็ลองเช็คดูได้นะฮะ ติดเครดิตบูโรก็ออกได้นะครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับพี่นะ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีฝุ่นนะครับ บ้าง นะร้านอยู่ติดถนนเลยใครที่ผ่านมาเนี่ยขับรถมาเส้นลำลูกกาเลยนะครับเข้าทางสนามทูปาเตมีเลยถนนลำลูกกาซอย9มาร้านอยู่ทางซ้ายมือ ชื่อร้านทาวิทออโต้คาร์นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันต่อ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเห็นโอ้เรือนไม้สวยดีนะผมชอบสีน้ำเงิน ขอเบาแอร์ก่อน อ่ะ ผมชอบสีน้ำเงินนะฮะ ถ้าใครสังเกตก็จะใส่แต่เสื้อสีน้ำเงิน <laughs> มีอยู่ไม่กี่สีด้วยนะ เป็นคนที่ขี้เกียจนะครับขี้เกียจซื้อ คือใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นอะไรเงี้ย นะฮะรอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับเลขไมล์อยู่160,000 166,000นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งออกรถภายในเดือนนี้รับน้ำไปเลยน้ำมันเต็มถังนะวันรับรถนะครับ นะฮะขับสนุกนะฮะมี paddle shift นะครับ ในเรื่องของเกียร์นะครับ วันนี้ลบนะ5 4 3 2 1บวกก็2 3 4 5นะครับเล่นตรงนี้ได้เลยสนุกนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปุ่ม เครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีแอร์แบ็ก ทำไมเข้ามานั่งแค่ในรถหอบแล้วเนี่ย <laughs> ชีวิต <laughs> ผมยังคิดอยู่พี่เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ขายรถนี่ผมจะไปทำอะไรเนี่ยชีวิตตอนเนี้ย แนะนำผมหน่อยใครที่รวยๆก็แนะนำผมหน่อยนะ ผมจะไปขอทำงานด้วยหรือว่ามีให้เป็นนายนงในหน้าอะไรก็ว่ากันไปเนาะ รู้สึกชีวิตเกิดมาแล้วจะเป็นงานขายทางนั้นแหละนะ <laughs> คือชอบงานบริการนะครับ ชอบบริการ เห็นพี่ๆมีความสุขผมก็ happy นะฮะ ถ้าได้เงินด้วยก็ดีนะฮะยิ่งดีเลย <laughs> ไฟติดนะครับ อ่ะตามนี้นะฮะ เครื่องเสียงเปิดก่อน แล้วก็สแกน
Crossover S
ถ้าใครมาซื้อก็ไม่รู้นะ แต่ผมเห็นพี่มีความสุขผมก็ happy อ่ะยิ้มมีความสุขเหมือนกัน นะนี่ตามนี้นะฮะ เครื่องเสียงก็ทำงานได้ดี นะครับ เล่นได้ดี เราก็เซตช่องไว้ก่อนก็ได้ หรือจะสแกนก็ได้นะครับ กดค้างไว้ก็สแกน โอ้มีถึง17-18ช่องเลยเนี่ย เนี่ยเพลง ทำงานได้ดีนะครับ ตามนี้เนาะ รุ่นใหม่ก็จะไม่มี CD แล้วนะครับ เป็น USB มาแทนนะครับ ถือว่าดีนะแอร์ก็เย็นนะครับ ไฟแอร์ติดนะครับนี่ เกียร์ก็ขับง่ายครับ Honda ใช้งานดีเหมือนกัน เป็นที่ได้รับความนิยมสูง นะครับ อันดับต้นๆเลยนะครับ Honda City แล้วก็จะมี Toyota Vios อีกคันหนึ่งที่ผมจะรีวิวนะครับ ปี 2015 นะครับ ใครที่มองหา Vios นะฮะ อ่ะ เบื้องต้นคันนี้ก็ประมาณนี้นะ สรุป เลยแล้วกันนะครับ เป็น Honda City 1.5 SV นะฮะ รุ่นท็อปสีขาว เกียร์ออโต้ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่เครดิตดีมีประวัติสินเชื่อส่งตรงตลอดเข้าเงื่อนไขนี้ได้เลยนะ เป็นรถมือเดียวนะครับ ตกค่างวดอยู่ที่ 6,819 บาทนะครับ เอาคันเก่ามา turn คันใหม่ก็ได้นะครับ เช่นมี Honda City ZX อยากขยับเป็นปีใหม่รุ่นใหม่อย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ต้องสูงมากก็แนะนำคันนี้เหมือนกันนะครับ มีอีกหลายคันเบากว่านี้ก็มีครับ สีแดงเป็นตัวท็อปเหมือนกันปี 2009 อะไรเงี้ย ก็อยู่ใน rate 200,000 กว่าๆนะครับ ลองมาดูได้เลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคู่แข่งกับคันนี้กัน ก็เป็น Toyota Vios นะครับ ราคาก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ ถ้าใครที่เป็นสาวก Toyota อยากได้ Toyota นะครับ ก็มี Vios นะฮะ คันนี้ สวยดีนะ ครับ ก็ภายในก็โอเคนะครับกุญแจรีโมทพร้อมนะครับ มี Paddle Shift Toyota ไม่มีนะ <laughs> จะมีไปเป็นอันติสเลยนะครับ โอ้โห อันติสก็ 8-9 แสนนะ แต่ก่อนนี่ผมชอบมากเลยนะอันติสตอนนี้อยากได้ซีวิกแล้ว ถ้าเป็นวัยรุ่นนะ ทรงมันสปอร์ตนะครับ แต่พอโตมาอีกนิดนึงเราก็นี่ ขอจอดอยู่ด้านข้างนี่ อยากได้คันนี้แล้ว <laughs> ยังไม่มีตังค์เลยช่วงนี้ <laughs> อ้าวใครสนใจนะครับ อยาก หรือกำลังมองหารถนะครับ รถมือสองนะครับ ราคา โอเค แล้วก็ผ่อนสบายๆ ผ่อนราวๆเนี้ยมีเยอะนะครับ 4-5 พันเนี่ย rate เนี้ยนะครับ ก็ลองแวะมาดูได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ อ่ะโอเคเนาะร้านอยู่ลำลูกกานะครับ เบอร์ 0852491987 นะรายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปตรงช่องคอมเมนต์นะ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ 0852491987 นะครับ รบกวนโทร 9 โมงถึง 6 โมงเย็นเลย ทุ่มหนึ่งก็ได้ 2 ทุ่มก็ได้โทรมาเหอะ ถ้าโทรไม่ติดก็โทรวันต่อไปแล้วกันเนาะพี่เนาะ <laughs> ไม่มีไลน์นะครับ ติดต่อทางเพจนะครับ รถบ้านรถสวย 4G แล้วก็ รบกวนโทรโดยตรงเลยนะครับ ตามนั้นนะครับ ไปแล้วครับผมไปดูวีออสกันต่อเลยนะครับ